ฟิลเลอร์ดอลลี่อายปรับโครงหน้าฉบับ Ai สไตล์พส.เวียดนาม พิสูจน์ว่าแพทย์ไทยนั้นทำได้จริง พามาชมวิธีการรังสรรค์ประติมากรรมการฉีดฟิลเลอร์ในครั้งนี้กันเลยนะคะ และในการฉีดฟิลเลอร์ดอลลี่อายรวมถึงมิติใต้ตานั้นจะต้องมีการเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะที่เหมาะกับผิวของคนไข้ในแต่ละบุคคลค่ะ และคุณแซนนะคะได้เข้ามาปรึกษาหมอส้มค่ะ ในการออกแบบมิติรูปตาค่ะ ให้มีความกลมโตนะคะ สวยสไตล์พส.เวียดนามค่ะหมอส้มจึงมีการออกแบบมิติหน้าแก้มนะคะรวมถึงการรักษาบริเวณของใต้ตานั้น ให้มีความเติมเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อให้ผลลัพธ์ในการฉีดฟิลเลอร์ดอลลี่อายนั้น มีความธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งผลลัพธ์นะคะหลังจากที่เธอนั้นได้มีการรังสรรค์ประติมากรรมการฉีดฟิลเลอร์ปรับโครงหน้าเสร็จแล้วทุกตำแหน่ง จะสวยละมุนละไมมากแค่ไหนพามาชมกันเลย
If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I